ลองเปิดน้ำใส่ดูเลยนะครับว่ามันจะได้หรือเปล่านะ ตั้งแต่กี่เดือนแล้วอะเดือน2 เดือนแล้วอะ แต่ก็ไม่ได้ทำ เฮ้ย น้ำพุ่งใส่คอกวัว เฮ้ยคอกวัวกู โอเคนะครับทุกคนตอนนี้กลับมาปกติ โอเคทุกคน ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยทุกคนใครว่ามันจะใส่ได้หรือใส่ไม่ได้นะทุกคน ก็คอมเมนต์ไว้นะเดี๋ยวเราจะลองเอาน้ำมาใส่ในเปผ้าร่มกันนะครับทุกคน3 2 1เฮ้ยใส่แล้วใส่แล้ว สวัสดีนะครับทุกคนตอนนี้ก็อยู่กับผมนูมงายเชกทายนะครับทุกคนตอนนี้เลียวจัด ผมจะทำเรียวๆใครที่อยากจะดูตามหน้าปกที่ผมลงไปเมื่อกี้ก็กดเข้าไปกดข้ามไปสัก2 3 4 นาทีนะครับทุกคน คือเลียวตรงไหนคือผมจะต่อก๊อกน้ำตรงนี้คือผมเพิ่งต่อก๊อกน้ำใหม่ไงคอกวัว แล้วดูดิแม่งไม่ได้มาตรฐานเลยดูดิแม่งหัก ดู มันของเก่าอะครับทุกคน ผมก็เลยไปซื้อก๊อกมา คนซื้อมาใหม่ เรียวๆเลยก่อนที่เราจะต่อก๊อกน้ำใช่ไหมครับทุกคนเราก็ต้อง ไปปิดวาล์วน้ำก่อนเนี่ยผมเพิ่งต่อก๊อกน้ำใหม่คอกบัวนะ แต่ใครที่ชอบดูผมทำอะไรแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกด subscribe ด้วย คลิปนี้ขอแค่2 คนก็พอขอขึ้นสัก 2-3 คนผมก็มีกำลังใจทำแล้ว เดี๋ยว โอเคปิดวาล์วน้ำกัน โอเคปิดละ เลียวเกินผมไม่อยากจะให้มันพังนะผมซื้อมาตอนแรกอ่ะผมเปิด วาล์วน้ำใช่ไหมน้ำมันรั่วแม่งไม่ได้มาตรฐานเลย ดูดิ เฮีย คือแบบจะเปิดอีกอันนึงคือ ไม่ไปถอดอีกอันนึง กูเลยถอดได้แล้ว เย็ด กูก็เก่งเหมือนกันนะเนี่ย เตรียมบักอันนี้มานี่บักเทียบอย่างบุนี่ เขาพันไงวะพันรอบไหนวะหมุนไปทางนี้เหรอหมุนไปทางขวาเราก็ต้องพันย้อนเหรอ ใช่ป่าวะพันย้อนมั้ง ลองดู พันไม่เป็นด้วย
2,000 years later.
โอเคผมพันเสร็จแล้ว ลองใส่ดู จะได้หรือเปล่า ได้เถอะได้เถอะ ได้นะครับทุกคน โอเคเดี๋ยวผมไปเปิดวาล์วก่อนนะครับทุกคนทุกคนรอลุ้นนะเดี๋ยวแป๊บนึงผมไปเปิดแป๊บลงน้ำแป๊บ จังหวะเดี๋ยวเรามาปิดดีกว่า เดี๋ยวได้เรื่องอยู่ จะดีกว่านี้ถ้าตรงนี้แน่นใช่ปะเดี๋ยวผมทำเสร็จก่อนแล้วไปดูกันตอน ถ่ายคลิปเลยกว่าแบบนี้ไม่น่าผ่านนะไป กว่าจะเสร็จผมไม่รู้นะว่าคลิปนี้ไอ้ตรงที่ นอกเวลาไปอ่ะมันกี่นาทีนะทุกคนนั้นเราก็มาเปิดคลิปกันเลยดีกว่า สวัสดีครับผมวันนี้ก็อยู่กับช่องนูมงายเทกถ่ายนะครับวันนี้ผมก็จะมาทำสระน้ำในเปนะครับสำหรับคนงบน้อยอย่างผมเพราะยังไม่มี เงินสตังค์จะไป เล่นสระน้ำนะที่จริงอยู่บ้านมีอยู่นะสระน้ำอ่ะแต่ ไม่ได้ออกมาเล่นเลยสักที นี่ผมจะเอาเปเนี้ยมันผมจะซ้อนจากสองอันแต่ ชั้นแรกอ่ะมันเป็นเปพวก เปยังไงอ่ะ ไหนวิ่งไปเปิดน้ำมามันเปผ้าร่มอ่ะครับทุกคน เปผ้าร่มเดี๋ยวแกะเปแป๊บ เขาเรียกว่าเปผ้าร่มหรือว่าอะไรผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะทุกคน น่าจะผ้าร่มนะหรือว่าผ้าธรรมดาหรืออะไรไม่รู้ แต่ มันกันน้ำหรือเปล่าผมก็ยังไม่รู้เลยนะผมก็เลยจะมาลองนี่ไงอันเนี้ยพ่อผมซื้อมาจาก ที่ไหนไม่รู้อยู่กรุงเทพแหละ แต่ เขามานอนคอกสงสัยลืมเอากลับหรืออะไรไม่รู้เลย เสร็จผมดิทีนี้เดี๋ยว อันนี้ผมมัดแล้วเดี๋ยวเอาอีกอันนึงซ้อนเผื่อ น้ำมันไหลออกนะทุกคนโอเค มาดูกันดีกว่าว่าทำยังไง โอเคนะเดี๋ยวผมวางไว้ตรงนี้แหละเราจะทำการซ้อนสีดำลงไปนะทุกคนนี่ สกปรกอยู่นะ เดี๋ยวเราสะบัดอะไรขี้ฝุ่นออกกัน ก็จะไปดูคลิปหรือชอบคลิปพวกผมที่พวกผมทำนะทุกคนก็อย่าลืมกด subscribe ให้ผมเพื่อ ให้เป็นกำลังใจในเพราะว่าไม่มีเงินจะทำต่อแล้วก็เลยลงคลิปช้าหน่อย พูดเล่นครับขี้เกียจงานเยอะ เราจะซ้อนไปแบบนี้ นะครับทุกคนได้แล้วนะครับทุกคนมันจะเป็นแบบนี้มันจะเป็น2ชั้นชั้นนี้ก็ จะรับน้ำทั้ง2ชั้นเลย เพื่อ safety ไม่ใช่ safety เพื่อความชัวร์แล้วจะได้ ไม่ fail แต่ถ้าคลิปนี้ fail ผมก็จะลงแบบ fail เลยนะทุกคน โอเค นี่เดี๋ยวเราลองใส่น้ำกันเลยดีกว่า แป๊บนึงนะวางกล้องหาที่วางกล้องไม่เจอเลย ผมขอวางกล้องก่อนโอเคครับทุกคนเดี๋ยวผมขอถอดเกงแป๊บนึง เพื่อความไอ้นี่นะกางเกงมันจะไม่ได้เปื้อนกางเกงมันเป็นผ้าร่มสำหรับกันน้ำโดยเฉพาะหรือเปล่า นี่นะเดี๋ยววางนี่ก่อน เอ้ยเดี๋ยวเราเปิดน้ำลองเปิดน้ำใส่ดูเลยนะครับว่ามันจะได้หรือเปล่านะโอเค ตื่นเต้นว่ะผมว่าผมจะทำคลิปนี้ตั้งแต่ ตั้งแต่กี่เดือนแล้วอะเดือน2 เดือนแล้วอะ แต่ก็ไม่ได้ทำ เฮ้ย น้ำพุ่งใส่คอกวัว เฮ้ยคอกวัวกู โอเค โอเคนะครับทุกคนตอนนี้กลับมาปกติ โอเคทุกคน ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยทุกคนใครว่ามันจะใส่ได้หรือใส่ไม่ได้นะทุกคน ก็คอมเมนต์ไว้นะเดี๋ยวเราจะลองเอาน้ำมาใส่ใน เปผ้าร่มกันนะครับทุกคน3 2 1เฮ้ยใส่แล้วใส่แล้ว เย็ดเอาเรื่องว่ะเอาเรื่องว่ะ เฮ้ย เฮ้ย น้ำออกมาเลยเฮ้ย เย็ดเป็ดโคตรเฟล เอาแล้วคลิปกูเอาอีกแล้ว เอาแล้วครับเอาแล้ว งั้นผมขอกลับบ้านไปเอาผ้าใบดูก่อนนะครับทุกคนบ่ายเดี๋ยวเจอกันอีก ผมมาแล้วผมมาพร้อมกับผ้าใบใส่ปุ๋ยอุ้ยลื่นเฟลรอบนี้นะ ถ้าเฟลรอบนี้นะผมขอบอกก่อนเลยนะว่า ลงแบบนี้เลยแหละกูจะบอก ถ้าเฟลนะ ลงแบบนี้เรียวๆเลย โอเคอันนี้ก็ลองข้างล่างเหรอวะ นี่ลองไว้ข้างล่างอย่างนี้อ๋อ ฉลาด โอเค แล้วเราจะมาเปิดน้ำใส่กันเลยดีกว่า เอานะครับทุกคนรอบนี้รอบที่2ผมได้เอาทำการเอาพลาสติก รองแล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ามันจะรั่วอีกไหม1 2 3เย้เอาเรื่องว่ะไม่รั่วว่ะไม่รั่วว่ะ เย้เอาว่ะเอาว่ะ แป๊บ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  ฝันไปหรือเปล่าผมเคยอยากจะลองทำตั้งแต่2 เดือนที่แล้วนะครับทุกคน แต่ไม่ได้ทำเพราะว่า มีอันเดียวหรือไม่ว่างไม่รู้จำไม่ได้ น่าจะไม่ว่างหรือขี้เกียจนี่แหละ อุ้ยน้ำรั่วตรงนู้นนะช่างมันเถอะ อ๋อ เดี๋ยวเราจะมาลงกันนะครับทุกคนเดี๋ยวทำการเปิดน้ำทิ้งไว้นี้แหละ แบบนี้แล้วกัน ทำไมมันไปตรงเดียววะ มันต้องกระจายดิเฮ้ย เอาเฮ้ย พ่อกลัวกู ไม่เป็นไร ยังได้อยู่ ยังได้อยู่หรือเปล่า หรือเปล่าโอเค โอเคเดี๋ยวผมทำการลงไปนั่งดูดีกว่าว่ามันจะได้หรือเปล่า โอ้โห เดี๋ยวผมจะลองนั่งดูนะ โอ้ โอ้ไม่แย่ไม่แย่ไม่แย่นะครับทุกคนไม่แย่นะล้างตีนก่อน เฮ้ย ไม่เลวไม่เลว งอ โอ้ โอ้ เฮ้ยได้อยู่นะได้อยู่นะเอาแว่นกูใส่ไว้แต่กูไม่รู้ตัวเลยนะกูใส่แว่นไว้เนี่ย รู้แต่ว่าไอ้เหี้ยแม่งเฟลว่ะ เดี๋ยวแก้ใหม่ก่อน ขั้นตอนการแก้ใหม่ก็คือ เอาออกหมดก่อน มาครับทุกคนเอาใหม่เอาใหม่แป๊บนึง เปิดน้ำใหม่ก่อน โอ้ยเฮ้ยคอกวัวกู โอเค โอ้โอเค โอเค โอเคหรือเปล่า กูว่าไม่น่ารอด กูว่าไม่น่ารอดว่ะ เย็ดเป็ด โอ้ย ทำเพื่ออะไรอ่ะเปลืองน้ำอ่ะ ทำเพื่ออะไรปะ โอ้กูทำเพื่ออะไรครับทุกคนถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมแล้วก็ อยากให้ผมทำอะไรก็คอมเมนต์ไว้เผื่อผมมีกำลังใจจะมาทำต่อตามผู้ชมแล้วเดี๋ยวผมจะมา เดี๋ยวผมจะมาทำต่อแล้วสำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้แหละครับทุกคนใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วไปเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้เรียกว่า โคตรเร็วเลย ไม่ได้เป็นอย่างที่ฝันไว้เลย อย่าลืมกด sub แล้วก็ไปเจอกัน ไอ้เหี้ย น้ำท่วมคอกวัว ไอ้ชาด โอ้ เดี๋ยวเอาให้ดูดูนะ ไอ้เหี้ยอะไรของกูวะเนี่ย ทำอะไรลงไปวะเนี่ย